แล้วก็มีถุงหมักแห้งเป็นของคอโดอันนี้คอโดหนึ่งไป ค่ะ แล้วก็ส่วนกากน้ำตาลก็มาเอาที่นี่ค่ะท่าน กากน้ำตาลก็มาเอาได้ เพราะว่าเนี่ยในแกลลอนนี่มันเป็นกากน้ำตาลเป็นกากน้ำตาลแล้วก็มันมีโคโด ก็ก็สามารถมาเอาตรงนี้ได้ แล้วก็ไปทำที่บ้าน คือตัวที่ก็
ค่ะ บ้านปูยุ
อันนี้มันยังไม่ไข่กี่วันจะไข่
เอ่อประมาณสามอาทิตย์
ประมาณสามอาทิตย์ถึงเดือนหนึ่งครับ
โดยประมาณ
ยังไข่อยู่
คือตรงที่เขาให้มาเนี่ยจะต้องมาทำฐานใหม่
ที่หน้าต้องทำเป็นโครงการไข่ ที่ไหนว่าจะมีของ ฝากพวกนี้เนี่ย
ก็เลยต่อไปก็เอาค้าไก่นี่แหละค่ะท่านถ้าว่ามันขาดเหลือยังไงก็จะเคลียร์กันได้ไก่นะเพราะว่าคืออย่างน้อยๆก็
แล้วแล้วค่าอาหารอาหารได้ได้รับมามากแค่ไหน
เนี่ยค่ะอาหารนะ
แล้วทั้งหมดเนี่ยที่ทางที่นี่
มีกลุ่มค่ะมีสิบเอ็ดคนค่ะท่านนี่ทำเป็นกลุ่มค่ะคือหมุนเวียนกันมาให้อาหารและก็ให้น้ำ คือหมุนเวียนกัน แต่ก็
ลูกน้องผมมาหนึ่งกองร้อยกองคิดอ่ะ มีแต่ผู้การทหารพรานคนที่เข้มแข็งอ่ะแล้วก็มาอยู่มาอยู่ที่เนี่ยมาอยู่วัดทานโต มาอยู่วัดทานโตนะก็ตอนนั้นระเบิดแรกๆอ่ะจับด้วยคำที่ที่วัดทานโตเนี่ย
โอ้เนี่ย
ที่มาช่วย
ลุยด้วยกันกับการเพชรมาก่อน
ก็เมื่อก่อนเมื่อก่อนที่จะระเบิด เมื่อวานสิบลูก ไข่ไม่ไข่เมื่อวาน ยกมือขึ้น
ไข่ไม่ไข่มาไข่เมื่อเช้าเนี่ยค่ะสองลูกซื้อสองใบ
พร้อมค่ะหนึ่งสอง หนึ่ง หนึ่งสองสามหนึ่ง แล้วค่ะ หนึ่งสอง หนึ่งสอง
อ่านด้วยนะ เก็บก่อนให้ เดี๋ยวเขามาเก็บ
ยาง
เล่นนะเล่นนะ
น่าจะเกินแหละตอนนี้ไม่ได้เวลานี้ไม่ได้ อ๋อตอนนี้ยังไม่ได้
มาจากที่ไหนครับ มาจากผีโคซ้อไหนครับมาจาก อ๋อแล้ว
ยายจะร้อนไหม ร้อน เมื่อวานมันลูก ถ้าสมัยสาวๆสวยนะ
อืม
ยายเสีย
แต่ที่เขาหนึ่งจังหวัดนะ ไม่ใช่ช่องหน้าเนี่ยเราไม่ได้ทำได้ นี่เราขึ้น ไปที่พกไหนก็ไปที่จริง ไปเยี่ยมได้ นี่แต่งตัวแต่งตัวสวยทุกวันเลยเหรอ
วันนี้เราถูกวันใช้
อ๋อ
ใส่ใส่เสื้อผ้าให้นั่นๆเลยไม่นุ่มไม่ดู
ตอนอ้วนๆอ่ะสวย
ขอบคุณนะคะเออพรก็พรให้นายมา
ขอโชคดีมีเงินมีทองร่ำรวยไม่เลิกช้าเวลากลับ
ก็ลากคนนี้
จำไม่ได้
นี่นาล่าอำเภอไหนนราธิวาสนราธิวาสเนี่ย อำเภอไหนอำเภออำเภอเมืองหรือว่าอำเภออะไรอยู่ในเมืองอยู่
ไอ้โอ้ยไอ้อยู่กบคิดเล็กกับผมเออ
หรือว่า
เดี๋ยวแบบเนี่ยรุ่น
แต่รุ่นเล็กๆของรุ่นเล็กรุ่นเล็กๆเหมือนกันค่ะ
แต่นี่เพิ่งเกิด แต่รู้
เราเรามาเกิดที่นี่เลยนะ
ครับเกิดที่นี่ตั้งแต่ได้ตอนเพิ่งเกิด